ทีมงานของเรามาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ สามลำ สี่ลำกับของเราแล้ว ยังเหลืออีกสองลำค่ะทุกคน ทีมงานยังมาไม่ครบ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ลำที่ห้ามาแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงครบค่ะทุกคน หลังจากที่เรือมาครบแล้ว เราก็จะเริ่มปฏิบัติการต่อเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ทีมงานก็มาแล้ว กำลังจัดเรือค่ะว่าเรือลำไหนจะอยู่ช่วงไหนตรงไหนค่ะทุกคน อันนี้เราต้องรู้ด้วยนะคะว่าเรือแต่ละลำรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ เราถึงจะจัดวางได้ถูกค่ะ ตอนนี้เรือก็มาครบแล้วค่ะทุกคน เรือทั้งหมดหกลำ มากันครบแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเลือกว่าลำไหนจะอยู่ช่วงไหนจะอยู่ตรงไหน ต้องดูว่าเรือรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ด้วยนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะ ต้องมีความละเอียดด้วยนะคะทุกคน ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้างหน้าหนักไปก็ไหลลง หรือหนักข้างหลังเกินไปก็อาจจะไหลลงได้ค่ะทุกคน ไม่ก็พาจม จมหน้าจมหลัง เดี๋ยวก็ไปไม่ตลอดรอดฝั่งค่ะทุกคน ต้องมีความชำนาญค่ะทุกคน ในการต่อเรือ ทีมงานทีมนี้ เป็นทีมที่เราใช้บริการอยู่ทุกปีค่ะทุกคน เขาค่อนข้างจะมีความชำนาญในการเลือกเรือ ในการต่อวางโครงทางรถขึ้นค่ะทุกคน ทีมนี้เก่ง ส่วนมากก็จะเป็นเด็กค่ะทุกคน เด็กวัยรุ่น รุ่นที่เพิ่งจบทหารมาใหม่ๆ เพราะเด็กวัยนี้ร่างกายเขากำลังกำยำค่ะทุกคน เขาจะไม่หวั่นแม้งานหนัก หันมาทางนี้ค่ะทุกคน ก็กำลังเตรียมของไหว้ของเซ่น กำลังตั้งหัวหมูตั้งน้ำแดง น้ำขาว น้ำเขียว น้ำส้ม ทั้งของคาวหวานสำรับเตรียมเรียบร้อยค่ะทุกคน